เอาก็สวีดัสสวัสดีนะฮะเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อ่ะลุยงานต่อฮะ สิบไร่ครับเจ้านี้ ก็เกี่ยวด้วยเข็นด้วยฮะค่อยยังชั่วเลยนะครับ ไปรอชมฮะนี่ขับโดยพี่พรนะครับ
ขาย
เออลือผลไม้ป่าดิ
องุ่น
องุ่นนะเนี่ย
องุ่นป่า
เต็มต้นหมดอ่ะ
เอาลองลองลองสักเม็ดไหม
นะองุ่น
เอาลองลอง
มันเป็นยาระบายดีนะองุ่นเนี่ยองุ่นไทยนะ
เนี่ยนะ
นี่แหละ
บะโอนโอนเป็นไงเอ้าโอ้โหโอ้โห ธรรมดา
อ๋อกินจริงๆเลย
ขมปะ
หวาน
โอ้โหมันเจือ
อ่ะ ลองเลย
อืมไม่ใช่คนเชื่อคนง่ายถ้าเชื่อคนง่ายตายตั้งแต่เด็กแล้ว
น้าก็ไม่ได้เชื่อคนง่าย
เอาเอากินก่อนนี่
ไม่งั้นน้าก็ตาย
เอา นี่มีก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาเร็ว อ่ะ โอ้พี่พรเต็มอุ้มมาแล้ว อืมโอ้โหยาเข้าในเฟรมเดี๋ยวต้องเก็บสปอนเซอร์เนี่ย หลบไม่ให้เข้า <laughs> นะฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะ อันนี้
เป็นใหญ่
คอยคลองคอหน่อยวันเนี้ย
ต้องขอฮะ
ทุกวันทุกวันเป็นเป็นของแห้ง
นี่ <laughs> วันนี้เป็นของน้ำ
นี่ ของน้ำหน่อย
เอาเรื่อง เฮ้ย
แต่ถ้า
ไม่ต้องใส่น้ำก็ได้อะนะลือ
กากำลังแห้งๆมาแล้วซดน้ำมันชื่นใจ้เลยเนี่ย
โอ ชื่นใจเอาดิเอา
ไม่ค่อยได้กินง่ายๆนะ
<laughs>
อาหารแบบเนี้ย
ขี่ผงลงแล้วคือพรมา เอาเอกปกติดูดแบบมิ้วหัวไปดูดแบบหลอดไม่คันคอเพื่อน
มันเปื่อนๆยังไงไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ดีก็ไปดมของคนอื่น
ฮะ
อืม
ดีก็ไปดมของคนอื่น
โอ้โห
แหลมไม่ใช่หน้ากากอะ
ปูปูไป
พรุ่งนี้ก็เอาไม้ค้างแล้วเธอในเมียแกอะ
แล้วกูดูในคลิปใครมันเยี่ยวถึงขนาดนั้นเลยวะ
ปู
ฮะ
นะใครถ่ายไว้วะถึงขนาดนั้นวะ
ของมันใหญ่อะธรรมดาเอก
เข้าใจอะพี่มันใหญ่ไอ้น้องเอ้ย
ระวังนกมันจะบินเฉี่ยวไปจากหานะ
<laughs>
อ่านอย่างดีนะยังไม่
นี่นะฮะมีลูกชิ้นด้วยนะครับ
ยังไม่ได้วิ่งไม่วิ่งเป็นคลองมาเลย
แหมแจ๋ว มันหวานอยู่แล้วนะนั่นเลย
เลยเขาไม่กินลูกชิ้น มองค้อนเลยว่ะ
เออ
ผมบอกไม่กินลูกชิ้น
อ้าวพรเต็มแล้วนะฮะ บันเทิงกันวันนี้
เออเหลือกันนี่ว่ะ
ก็เทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้าวเป็นข้าวเอ่อกขอสี่หนึ่งพวงนะฮะ อายุเก็บเกี่ยวนี่อยู่ที่ประมาณ เอ่อร้อยวันนะครับถึงร้อยสามวัน สีจะสวยๆเลย อืมหนวดปลาดุกเพียบเลยเหมือนกันนะ โอ้พี่พรไปเอ้าเลย โอ้อันนี้ค่อนข้างเละนะฮะ อืม อันนี้รู้สึกว่าข้าวจะดีกว่าอันบนนะทุกคน เดี๋ยว โอ้ดีกว่าเยอะ ต้นมันสมบูรณ์กว่า มาพรสายใหญ่วะ ครับเราขึ้นมาชมด้านบนกันบ้างนะ พี่พรบอกว่ามีหนูนะครับ แต่ไม่รู้จะลักออกหรือเปล่าไอ้พวกนี้ด้วยชอบลักออกนะ เอ๊ะมีนกกระยางบินสวยๆฮะ ข้าวก็ไหลพอได้ครับ ไหลอ่ะ ไหลไม่ขาดเลยนะฮะ ครับตอนนี้เพื่อนเอกมารอตีหนูแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ ไม่รับประกันนะครับ เอก จับมือเปล่าหรือจะตี <laughs> เจอหนูแล้วพี่พอสตัดฉีกออกไปนะพี่ เดี๋ยวพี่พอสจอดให้ลงก่อน มาแล้วนะครับ เอกอย่าตีในป่าข้าว ให้ร้อยมันออกมา อย่าไปตีในป่าข้าวเขา เอาแล้วฮะ ไม่ใช่ชิงโดดออกทางซ้ายไปอีกอะ โอ้นกอะ นกนะทุกคนพี่พรนกอะ <laughs> ท่านก โอ้มันไม่ใช่หนูอ่ะทุกคน โอ้จะได้ เป็นนกนะครับ โอ้แย่จัง มันเป็นนก โอ้โหเต็มมาแล้วนะฮะ แหมเมื่อกี้ข้ามหัวกันนะว่าเสียวน่าดู เสียวกล้องแตก <laughs> สรุปก็เราก็ไม่เจอหนูนะฮะวันนี้น่าจะแห้วแล้วล่ะ ไปอุ้มนี้ไปอุ้มที่สองนะครับ อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมีภารกิจต้องไปทำกับอาจารย์เอกนะครับเป็นธุระด่วนนะฮะถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของผมเสมอมานะฮะ คลิปนี้ต้นคลิปก็คุยกันนะลือเยอะหน่อย สบายๆอยู่แล้วพวกเรา โอเคครับสวัสดีครับผม